นักเรียนค่ะนักเรียนต้องขยันหมั่นเพียรร่ำเรียนหนังสือ เดี๋ยวคนสิหาว่าเฮาซื่อบื้อ เดี๋ยวคนสิหาว่าเฮาซื่อบื้อโง่คือกระบือเด้อค่ะ นักเรียนโง่คือกระบือเด้อค่ะ นักเรียนครูครับกระบือโง่มองใดครูครับกระบือโง่มองใดไถนาก็ได้เก่งหลายกะดอจะว่าไถนามันเมื่อยบ่จะว่าไถนามันเมื่อยบ่โอ้ยก็เมื่อยละเนาะคุณครูก็ได้โอ้ยก็เมื่อยละเนาะคุณครูก็ได้ และเจ้าอยากเป็นกระบือบ่โอ้ยครับบ่บ่บ่ผมอยากสบาย ตั้งใจเรียนก่อนมันสิสายเด้อ ตั้งใจเรียนก่อนมันสิสาย มันจังสิได้ตามใจประสงค์มันจังสบายตามใจประสงค์ ครูครับขอบคุณหลายๆครูครับขอบคุณหลายๆ ผมสิตั้งใจเฮ็ดงานมาส่งเว้าแล้วผมเอามือจกธงโอ้ยเว้าแล้วผมเอามือจกธงครูครับผมงงเงินในถุงไปใส่ครูครับผมงงเงินในถุงไปใส่ครูครับยืมเงินแน่ครับครูครับยืมเงินแน่ครับ ผมสิเอาไปซื้อกินขนมครูบอกจากใจตามตรงเด้อ